สวัสดีครับพี่น้อง พานี่นี่มาซื้อนม ซื้อนม ได้อิหยังมาอีก เอ้ย เจ้าเปียของเล่นเนี่ยได้ของเล่นอีกแล้ว พามาต้องได้ของเล่นครับผม เอ้ยได้ตุ๊กตาอีกแล้ว อึ๊บ โอ้โห
ไป
ได้อะไรมาอีก
โอ้
โอ้
ไม่ไหวไม่ไหว
ช่วยช่วย โอ้โห ได้น้องมาอีกเหรอ
ไม่ไหวไม่ไหว
ขึ้นมาขึ้นมา
เป็นรถเข็นแหม่
เออ อุ้ย เออเดี๋ยวค่อยแกะเดี๋ยวค่อยแกะ
ว้า
โอ้แม่แกะให้หน่อย กินพิซซ่าก่อน ไม่กินแล้ว โอ้โห ชอบไหมตุ๊จ้าแม่ยัง เอ้ย
ขอบคุณค่ะฮอดเจ้าของร้าน
เตี๋ย อ่าอ่าอ่า แกะให้ก่อน หนูอยากได้เหรอ
สุดยอดเลย
ฮะ
สามร้อยห้าสิบคน
เออ อยากได้เหรอก็พา ลงไปด้วยเนาะ อยู่ทั้งอยู่รถก็พอแล้ว พามาซื้อนมพี่น้อง พาเพิ่นมาซื้อนม ซื้อนม ยังก็ นมโคแดง หัวแดง พันแม่พันอุ้มไปน้ำวะเนี่ยเพราะว่าร้านนี้เป็นร้านขาย นมขายหยังของเด็กน้อย
ขายของเล็กน้อย
ขายของเล่นของเด็กน้อยว่ามันนี่ เอา โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวเอาออกก่อน
ดีใจเลยแล้วเนี่ย
ออกยังไงอะเนี่ย มันมัดคอน้องไว้นี่
เอาแก้วออกจากนั่นก่อนเอาเจ้าน้องออกก่อน ไม่ได้สนใจอะไรแล้ว
เอา
เอา
อันนี้เก็บไว้ก่อนนะ
ชุด เก็บไว้ก่อนเก็บใส่กล่องไว้ก่อน
อย่าไปอย่าไปดึงอย่าไปดึง
อย่าไปดึงเดี๋ยวแม่ทำให้ กลับบ้านก่อนเดี๋ยวค่อยแกะ อู้ได้ของสวยเลย จุ๊บน้องก่อน เออ
โอ้ยเอาไปใส่บ้านเอา
แล้วจะกินข้าวไหมเนี่ย ไปกินข้าวก่อน ไปซื้อไก่ก่อน ไปซื้อไก่จ้อก่อน
น้องแม่
เออเออเออ
น้องนน
โอ้ อุ้ยไปเค้นบ้านเฮาคุณแล้วลูกเค้นหนีบ่ได้เค้นบ้านเฮาน้องจังที่ได้นอนอ่ะ นี่น้องนอน
นั่งนี่ดีนั่งนี่ดี
แม่ปิดตูเลย
โอ้ย
ปิดแล้วปิดแล้ว
บัวที่ลงไปเข็นน้อง จ้ารถ อู้พิชาอร่อยไหมคะ เฮ้ย ไปเลย อ๋อ ตรงนี้เฮ็ดเซเว่นพบกันที่นี่เร็วๆนี้ เดี๋ยวเราก็ไม่ได้ไปเซเว่นนู่นแล้ว เป็นไรพ่อ อืม หนูเจ็บเหรอลูก ไหน พิชาไปไหนหมด พิชากินหมดแล้วแซ่บปะ
แซ่บ
แซ่บ กินหลายๆ อืมแซ่บก็กินหลายๆ เดี๋ยวแม่พาไปเข็นน้องเนาะ โอเคปะโอเค
มันเข็นบนรถไม่ได้
แม่พาไป จ้า เดี๋ยว อืม
อย่าร้อง
เดี๋ยวแม่พาไปเข็นน้องอ่ะใส่นี่ใส่กล้องไว้ใส่กล้องไว้อ่ะกินอันไหมกินอันไหม กินอันไหม กินไหมกินไหม เดี๋ยวเขาไปเข็นน้องเล่นกันเนาะ ไปเข็นน้อง ไปเข็นน้องดีกว่า ไปเข็นน้องให้น้องนอนนะลูกนะ
สิเปิดประตูให้แม่เข็น
สิเปิด สิเปิดประตูลงไปเข็นน้องอยู่ข้างล่าง มันเข็นบ่ทันได้ได้มันบ่ทันได้ฮอดบ้าน อ่ะ หลอกล่อเอาแล้วเนาะพี่น้อง
ให้บัดนี้
มันอันพาเพิ่นเขามาซื้อนม โอ้ยโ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 ย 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 พาเขามาซื้อนมในอันสีหลังที่ออกกลับบ้านจ้ะ จ้ะเพราะว่านมเน่ๆยังมื้อคืนเพิ่นกินนมงัวแดง หมดเยอะเลยวันนี้ ราคานมกับค่าของหลินกับ ซ้ำกันล่ะ ซื้ออันแผ่นหอมให้เพิ่นนำ ไปไว้ติดให้เพิ่น
หายใจเด้อ
ยามมื้อคืนเพิ่น หายใจสิได้สะดวกเพราะว่าเพิ่นมีน้ำมูก พอเพิ่นลงไปเอากับข้าว
ติดลมมาเลยเฮ้ย ติดลมไก่แมคโครมันลากเอาให้
กิน เช็ดออกขี้มูก เช็ดน้ำตาออกน้ำ ให้น้องกินน้ำบ่
ขนมกิน
เอาน้องกินอ้ำอ้ำ เสียเบิ่งเพิ่นว่า มันห้องได้บ่น้องห้องได้บ่ เบิ่งแม่เบิ่งให้ โอ้ น้องคือบ่มีเสียงวะต้องใส่ถ่านบ่ใส่ถ่านหม้องใด
อืม
ตุ๊กตาเขาเจ้าเฮ็ด งามๆเนาะพี่น้องเนาะ
แม่
จ้า
เอามาเนี่ย
เอาไหมเดี๋ยวแม่เอาให้จ้ะ ปิดปิดพาน้องก่อน น้องอยากอาย น้องใส่เสียอยู่น้องอยากอาย เอาอีหลาอุ้มมาน้องไว้ อืม
ให้น้องกิน
ฮะ
ให้น้องกิน
ให้น้องกินด้วยเหรอ ไหนล่ะขนมน้องอยู่ไหน ไม่เอาไว้ใส่
น้องไม่กินหรอก
น้องบ่กินดอกเป็นหยังน้องเขาบ่กิน
ไม่กินหรอก
เป็นหยัง
ไม่กินหรอก
น้องบ่กิน นี่ เอาไหม
เอา
กินอันนี้สิกินให้หมด กินหมดไหม
ไม่ใช่
มาไปเอาใส่ไว้ อ่ะ
แม่ ไม่ใช่
ปิดแช่ มาแม่แกะให้ ใครผู้ใดขี้ดื้อยกมือขึ้นผู้ใดขี้ไห้ยกมือขึ้นอ่า หูจักอยู่ด้วยนี่ เอาให้น้องกินด้วย
เอาน้องกินเลย
อ่าอ้ำอ้ำ
ไม่กินหรอก
บ่กินดอกเป็นหยังขี้ที่บ่
น้องไม่กินหรอก
โอ้น้องบ่กินดอกเป็นหยังน้องคือบ่กิน น้องบ่มักบ่
น้องเขามัก
อืมพี่เน่มัก
แม่
จ๋า เอียง ขี้มูกบ่สั่ง สั่ง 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 มึงไม่เซ็ตให้ สั่งไม่เซ็ตให้ อุ้ย หัวโขกแล้วเจ็บแล้ว อีพ่อคือนานมาแถวฮ่า พ่อก็ไปโดนแถวฮ่า เฮ้ยแม่ก็หิวนอน พ่อแม่ จักที่นั่นยังดีเนาะพี่น้องเนาะ
ให้น้องกิน
ฮะ ให้น้องกิน
ให้น้อง น้องกินนะ
ตุ๊กตาตาฮักตาฮักเฮ็ดออตเตาะอยู่ เฮ็ดหนาแบบ ถ้าเจ้าก็เฮ็ดได้ดีเนาะพี่น้องเนาะ งามไหม ใส่ไปในนั้นเลย
ฮะ
ใส่ไปในนั้น
อ๋อ
จักบาท
แปดสิบบาท
อย่างละสี่สิบหรือ
อืม ลาบเป็ด ลาบเป็ดห้าสิบ
อืม
เอ้า ให้หน่อยแล้วก็บ่ตากน้ำซุปไปก่อนวะ
เจ้าผู้ถามแล้วค่ะ
บ่ บ่กินดอกเอาไปก็บ่กิน <laughs> น้ำซุปเป็ดน้ำต้มเป็ดนะ
อืม
สุเทียแล้วตักให้ข่อย เราลืมมั้ง
กลับบ้านเรา พาน้องกลับบ้าน
อันนั้นสามสิบลาบเป็ดห้าสิบ
อืม โอ้รถ
รถเขาแล่นข้างหลังเหมือนเด้
เตี้ย
เพราะว่าเด็กน้อยเด็กน้อยนักเรียนมันดงออกข้างหลังเด้
อืมอืม
ข้างหน้าเขาเจ้าเฮ็ดถนนเขาคุณครูบ่ปล่อยให้ออก
ผู้ใด ผู้ใด แม่นเอียดาวบ่
โมเมนอีตา
บ่แม่นอืมฮู้จักอยู่เด้อ บ่แม่นอีดาว
น้องนี่นั่งดีๆด้วยลูก
รถเขาเด้อรถเขามาทางพุ่น นี่แหละมันสวนกันยากพี่น้อง อันเขาเฮ็ดถนนเขาเจ้าขยายถนนออกไปว่าอันเฮ็ดท่อไหม
ถนนน้ำบาดเฮ้านี่แหละ
จ้าถนนน้ำหมู่บ้านนี่แหละ
แต่ว่า เขาเจ้าพัฒนานะ
เขาเจ้า
วางท่อ
อืมวางท่อข้างข้างข้างสองข้าง
ระบบ ท่อน้ำเสีย
จ้าอืม
มันก็เลยทำให้ถนนเล็กลง
อืม อันสั่นก็ขอตัวไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ
อืม
สิ กลับบ้านแล้วจ้า ไปก่อนเด้อจ้าพี่น้องจ้าสวัสดีจ้าบ๊ายบายป้าป้านานาเร็วๆบ๊ายบาย บ๊ายบาย ยิ้มหวานด้วย โอ้บ่เฮ็ดจักอย่าง
อารมณ์บดี
ไปก่อนจ้า
นะบ่
น้องเข็นไปเข็น
มากินก่อนเดี๋ยวมาเอาลูกชิ้นก่อน
เอากูกินไปบอลลองแล้ว
เอามาลูกชิ้นป้อนน้อง
หันมานี่
ไหนมึงป้ามึงสิ
โอ้กินพร้อม
น้องมึงร้องไห้ไหม
หนู
น้องไห้ยังไง น้องไห้ไหนลูกมองมองเดี๋ยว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 อีหลามันสิหงายไปทางนั้น
อ้า
เออน้องเออน้องก็ได้ โอ้ย
ลงหน่อยมาที่นี่ก็เอาทีมได้ปะ
ไม่จะได้ทั้งลิ้นอัดปากนี่
มา
ตำดาอีป้าแม่ตำแล้ว
เสีย เสียให้เสียให้ล่องเสียให้ล่องเอาเข็นอยู่
อยู่แต่ตะลางอืม
ออกเออ เปิดประตูเสียให้ล่องเนี่ยให้บะนี่
เฮ็ดจังไดเอา
โอ้สวยจังเลย สวยจังเลยลูก
ตามนี่กับแพงเนาะตามนี่กับแค่ร้อย
ไปไปเข็นไปให้พี่พิมพ์เล่นด้วย
หาทางมันน่ะ
ฉันนี่ด้วย
อืม ป้อนป้อนนมลูกด้วย ป้อนนมน้องด้วย
เอานมให้น้องกินหน่อยไหนนมน่ะ
ไอ้กินบอแม่น้ำเลยบอ
ไหนนมน้องอยู่ไหน
ไปก่อนพี่น้องให้เพิ่นเล่นครับ
นมน้องอยู่ตรงไหน
ส่วนนะเว้ยมวนครับ
เอากุญแจไปพ่อก่อนเนี่ย
สวัสดีครับ
ขอบคุณจ้า
จ้ากุญแจมาให้พ่อ
ขอบคุณจ้า
ค่ะ
นี่อุ้ยสวย ยิบเรากินบ้าง